ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณทอแสงรัศมีค่ะ
ค่ะ คุณพวรรณ์คะสัปดาห์นี้ค่ะ มองว่าราคาทองคำนั้นจะมีทิศทางปรับเพิ่มขึ้นไหมคะ ในด้านของราคาค่ะ
เออเรามองว่าปัจจัยของอาทิตย์นี้เนี่ยมีโอกาสที่จะจะขยับขึ้นบ้าง แต่เราก็ต้องมองว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทองคำพยายามที่จะไปยืนอยู่เหนือพัน
ค่ะ
ห้าร้อยเก้าสิบกว่าๆแต่ก็ไม่สามารถขึ้นไปแตะที่พันหกร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ เราก็มองว่าอาทิตย์นี้ก็น่าจะไม่ต่างกับอาทิตย์ที่แล้วก็คือน่าจะพยายามที่จะไป test แถวพันหกเราก็ต้องดูว่าช่วงนี้เนี่ยจะมีข่าวไหนที่จะ support ให้ทองคำปรับตัวขึ้นบ้าง ถ้าทองคำสามารถยืนอยู่เหนือพันหกได้เนี่ยโอกาสที่จะไปเห็นพันหกร้อยสิบสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ แต่สัปดาห์นี้เราประเมินว่าน่าจะอยู่ระดับ พันห้าร้อยห้าสิบ จนถึง พันหกร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ ถ้าไม่มีข่าวอะไรที่จะมา
ค่ะ
boost ให้ทองคำปรับตัวขึ้น
ค่ะสำหรับคนที่คาดหวังเห็นสัปดาห์ที่แล้วราคาทองย่อลงมาสัปดาห์นี้บอกว่าจะมีโอกาสที่ราคาทองนั้นจะปรับย่อลงไปอีกไหมคะ
ปัจจัยที่จะทำให้ทองคำย่อนะมีแค่ปัจจัยของทางซีก อี ซี บี อย่างเดียว ซึ่งการประชุมวันพุธที่จะถึงเอ่ออาจจะมีเอ่อข่าวออกมาซึ่ง เป็นเป็นนัยยะที่เป็นลบกับทองคำเอ่อในในวันพุธ แต่ปัจจัยที่มีโอกาสที่จะทำให้ทองคำเป็นบวกได้เนี่ยมีทั้งวันพฤหัสกับวันศุกร์ซึ่งวันพฤหัสจะมีการประกาศตัวเลข จี ดี พี ของอเมริกาไตรมาสสอง ตัวนี้เนี่ยถ้ามันดีขึ้นก็โอกาสที่ทองคำเนี่ยจะปรับตัวขึ้นก็จะมี หรือว่าแม้กระทั่งเป็นวันศุกร์ถ้ามีการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าการจ้างงานเนี่ยหลายอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นบวกขึ้นมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทองคำมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้ค่ะ
ค่ะเฉพาะวันนี้ค่ะคุณพวรรณ์ให้กรอบการเคลื่อนไหวไว้ยังไงดีคะ
แนวรับอยู่ที่ พันห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ
ค่ะ
และส่วนแนวต้านเรามองอยู่ที่ พันหกร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพวรรณ์มากนะคะ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะนั้นเป็นกรอบการเคลื่อนไหวของทองคำนะคะส่วนใครที่เล่น Silver Future ให้จับตานะคะแนวต้านสำคัญเอาไว้ที่ ยี่สิบแปดจุดเก้าศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยก็คือ เก้าร้อยยี่สิบ บาทนะคะถ้าไม่เช่นนั้นให้แนะนำให้ปิดสถานะราคาถ้าเกิดว่าราคาทะลุแนวไปได้ค่ะนี่คือกรอบการเคลื่อนไหวของการลงทุนในเช้าวันนี้ที่นำมา